สวัสดีครับพี่น้องผม อี พี ที่สองนะครับนี่เนาะ เฮามายามไอ้ กับดักหนูเฮาเนาะ หาหลังพี่น้องเมื่อวานกู้ไปหลังหนึงบ่ถึกเนาะมันดีด เนาะพี่น้องเนาะพาก่อนสิเฮาไปกู้เฮาเบิ่งเบิ่งบรรยากาศก่อนพี่น้อง ตะเว้นก็ขึ้นแล้วพี่น้อง ขึ้นสูงเลยแหละอีเจ็ดโมงแล้วตีพี่น้องผม นี่ครับ อี พี ที่สองจักสิถือบ่ถือเนาะครับพี่น้องใส่เซไว้เลยครับพี่น้องผมใส่เซไว้ เนาะพี่น้องเบิ่งทางลง ลงหม้องใดล่ะพี่น้อง ยากแท้ นะพี่น้องมันพังสิล่ะพี่น้องผม ทางลงยาก เมื่อกี้เห็นปลาบอนนะพี่น้อง ปลาหยังพวกพี่น้องผม มองนี่เนาะ มองนี่หนึ่งหลังพี่น้องผม ถือว่าเนาะ คือเก่าบ่เนาะ คือเก่าครับพี่น้องผมเหยื่อกับว่าท่านไอ้เบิด คือเก่าครับ เขามีหนูบ่ ขวยคือขวยใหม่ๆอยู่ มองนี่พี่น้อง มองนี่ก็ว่ามีอีหยังมาตอดมาแตดพุ่น ข้างในพุ่นพี่น้อง เห็นกองเขาบ่พุ่น ใส่ปลาไว้นี่ล่ะพี่น้อง ทางยังยากพี่น้อง ห้องนี้ ห้องนี้ก็บ่มีหยังพี่น้อง คือเก่า นี่ครับ โปกไว้คือเก่า ห้องนี้สามหลัง ครบแล้วพี่น้อง ไปครับ เหลืออีก ห้องพุ่นพี่น้อง ห้องนี้ขวยใหญ่พี่น้อง แต่มันบ่ถึก <coughs> มาลุ้นกัน เพื่อมันนี่มานเนาะ ได้จัก สองตัว เพื่อฟุกเว่าไว้ก่อน พูดพี่น้องมันคดขวยขึ้นมาอีกแล้ว พี่น้องมันคด คดใหม่ๆเลยพี่น้องผม น่าจะเป็นหนูขาต่ำแหละพี่น้อง คดแล้วบ่กินเหยื่อกันเว้ย มองนี้เขาเอาออกแล้วพี่น้อง เขาออกแล้ว เหลือสองหลังเนาะเหลือเหลือมองนี้ กับมองนั่นพี่น้องสองหลังครับ อิหยังล่ะติงติง คนถึกบ่ บ่ถือครับพี่น้อง บ่ถือบ่ถือ เรื่องมองนี้พี่น้อง โอ้มันฉลาดคักแท้ กิน จนว่าเบิดพี่น้อง แต่บ่ถือครับ เอาไว้นี่ก้อนพี่น้องพุ่น เห็นว่าพี่น้อง เอาไว้สักก้อน เอาเหยื่อมาเติมพี่น้องผม สักมือนึงมันต้องกินของเขาแหละครับ แม่นว่าพี่น้อง บ่ถือมือนี้ก็ถือมืออื่นอยู่ตี <laughs> ผมเคยใส่ไว้หลายมืออยู่พี่น้องใส่ไว้จังซี่ล่ะ ใส่ไว้ตลอดสิล่ะพี่น้อง ให้มัน ความคิดของผมว่า ให้มัน ลึงก่อน เดี๋ยวมันก็กินเองผมคิดจังซี่นะพี่น้อง ให้มันลืมกลิ่นของเขาให้จังใดนี่แหละ เขาก็กินเอง นี่แหละครับพี่น้อง บรรยากาศเศร้าๆ โอเคครับพี่น้องผม คลิปผมว่ามีการตัดต่อเด้อครับเด้อ สดๆเลยพี่น้อง ถ่ายช็อตเดียวจบเลยว่ามีการตัดต่อ นี่ครับ มือใหม่เนาะพี่น้องเนาะท่านใดเห็นก็ฝากกดติดตามในเด้อครับเด้อ มือใหม่หัด หัดทำ โอ้ พี่น้องเบิ่งหญ้าติดผม พี่น้องเบิ่ง เต็มเลยพี่น้อง ข้างหลังนี่เต็มเลย ถ่ายเองเนาะพี่น้องภาพอาจจะสั้นๆแน่เนาะพี่น้องเนาะ ให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศโอเคครับพี่น้องสวัสดีครับคลิปนี้ครับ